สมุ Buck, บกบักรับกดปนทารบกดเกมพัทรับเติมโลบักเว็บสุ่มไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นที่สิบาทแล้วก็ยังมีเว็บสุ่มโลบักเริ่มต้นที่30บาทโอโ้โหโคตรถูกโคตรตึงนะครับพี่ใครสนใจก็ดิ้งร้านอยู่ใต้คลิปเลยโอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมก็วันนี้จะมาอะสอนคอมโบผลทรายแล้วก็หมัดมังกรแล้วก็หอ,อกคาตาโค و ل นะก็ไม่รู้ว่าถูกใจใครหรือเปล่านะคอมโบนี้สแต่ก็จะอัพเป็นสายผลนะ คอมโบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคอมโบที่แบบว่าแรงใช้ได้เลยนะทุกคนนะก็คือแบบสกิลมันก็ค่อนข้างที่จะก่วงด้วยไงสกิลตอดสกิลแบบอะไรวะสกิลตีไกลก็มีอะไรเยอะแยะนะทุกคนลัวใยนี่ก็เป็นผลที่มันจะดีมากนะแต่ข้อเสียก็มีนะก็คือมันค่อนข้างที่จะสกิลมันค่อนข้างที่จะเด้งสูงนิดนึงนะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหานะ ก็อาจจะเด้งสูงแบบน่าจะแบบหลุดคอมโบอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคก็ก็ไปดูคอมโบแรกอะไรดีกว่าคอมโบแรกก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ ค่อนข้างที่จะแรงแรงใช้ได้เลยนะแรงเลยวันช็อตเลยแหละแต่ก็มีข้อเสียนะก็คือเราต้องแบบกระโดดให้เร็วแล้วก็สกิลสกิลเอ็กแล้วก็สกิลแซให้เร็วนะหมัดมังกรนะไม่งั้นก็หลุดคอมโบนะทุกคนมันก็จะเด้งขึ้นไปเลยนะโอเคก็ไปดูคอมโบ2ต่อเลยแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะคอมโบ2ก็ไม่ต่างกับคอมโบแรกเท่าไหร่นะทุกคนนะโอเคก็เลือดก็จะประมาณนี้นะก็ถ้าเรา,าสกิลหอ,อกโดนก็คอมโบตามมังคีเลยมันก็แรงนะทุกคนนะแต่ก็ไม่วันฉอดนะทุกคน แต่อยากให้มันชัดก็สกิล C มังกรต่อนะทุกคนโซ so, แล้วสกิล C มังกรต่อนะไม่งั้นก็สกิลแซดอ่าผลทรายต่อนะทะนุกคนก็อ่ถ้าแบบเจอกับพวกที่แบบรับมือยากๆก,ก,ก็จะเป็นพวกที่แบบสกิลแบบนี้สูงๆหรือสกิลที่มันบินได้อย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือค่อนข้างที่จะเอาทรายจับโดนยากมากนะทุกคนนะก็คือแพ้คนที่เล่นบนอากาศได้แหละนะทุกคนนะ ก็คือเราจะเปิดสกิลไหนก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะวัดความแม่นนิดนึงนะผลนี้นะโอเคก็ไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปันเลยดีกว่าว่าผมจะโดนยำโดนเละขนาดไหนนะโอเคไปเลย I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna Fight until I've won They say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left and I'm not giving in I will not let them win I won't stop till the end No So, I don't repeat history, and people won't admit to me they don't want a victory bad enough to get a C. They'd rather just all go catch a D. this journey I've been on since 13. Working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning. Oh.